แม่เฮียงกับฝันว่าตำรวจไล่จับหาคนน่ะนะ
โอ
อืมถูก้จับ
ก็ฟันว่าตำรวจเลยจับนี่เขาก็มาเต็มเลยเด้
เออ
อ่า
เต็มสี่แยกเลยเด้
เออ
ตำรวจนั่นว่าเต็มเลยสิมาจับมีเหี่ยง
ปาดโทษพี่น้อง
อืม
มาจับแล้ววันนี้ ก็มาอ้าวจับก็จับข่อยจับไปโลดว่าซั่นว่า
อ่า
อืม
ข่อยมาฆ่าคนตายแล้วว่าซั่นว่า <laughs> ความฝัน
เออ
แฟนของหมู่นั่น
อืม
เพิ่นมาเพิ่นว่าอ้าวเฮ้ยเพิ่นว่าตัวมาแต่เหิงเพิ่นว่าจังซี่
อืม
อืม
เขามาหลายมื้อแล้วตัว
อืม
ก็เลยว่าเขาขอเงินซื้อเหล้าในหน้าเว้ยเพิ่นว่า
เออ
อืม
เขาขอเงินซื้อเหล้าในหน้าเพิ่นว่าตัวสิกินเหล้าหยังล่ะก็เลยว่าที่
อืม
อืม
เขาสิกินเหล้าสี่สิบเพิ่นว่า
อืม
อืม
สี่สิบบัดเฮาขอแน่เพิ่นว่า
อืม
ก็ขอสิเอาเอาขวดใหญ่ขวดน้อย เพิ่นก็เลยว่าบ่เอาดอกขวดใหญ่สิเอาขวดน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ในฝันน่ะบ่แม่
ในฝัน
อืม
อืม
อันก็เลยว่าตัวบ่เอาขวดใหญ่บ่เฮ้ยก็เลยว่าสิ เฮาสิให้ตัวกินขวดใหญ่เอาบ่ก็เลยว่าสิ
อืม
ก็บ่เฮาเอาขวดน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ก็เลยถามอีกผู้หนึงสิกินนำบ่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม เออ
มันเพิ่นก็ว่าบ่กินดอกบ่กินเฮาสิเอาขวดน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ก็คือบ่เอาขวดใหญ่เลยเฮ้ยเฮาสิให้ขวดใหญ่ก็เลยว่าสิ
เออ
เพิ่นก็บ่ยอมเพิ่นสิเอาขวดน้อย
เออโอ้
เพื่อขอ
อ๋อ
ให้แบงค์ห้าร้อยก็บ่เอาให้แบงค์ร้อยก็บ่เอา
โอ้
อืม
จะเอาแค่หกสิบบาท
เออ
อ่าอันนี้แม่เฮี้ยงฝันพี่น้อง
หกสิบบาทแล้ว
ครับผม
ตุกคือเอาหน่อยเด้อเฮ้ยว่าซั่นว่า
เออ
ตุกคือบ่เอาแบงค์ห้าร้อยไปซื้อแล้วก็ ตู้อยากขวดใหญ่ก็เอาก็บอกเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าบ่เอาบ่เอาเฮาสิเอาขวดน้อยเพิ่นก็ว่า
โอ
ในฝัน้น่ะสิ
อืม
ในฝัน
อืม
อืม
มันเพิ่นก็เอาให้เพิ่นหกสิบบาท
อืม
พอหกสิบบาทแล้วเพิ่นก็ไปซื้ออันซื้อเหล้า สี่สิบเนาะเพิ่นสิกินเหล้าสี่สิบ
เออ เพิ่นเพิ่นย่างไปซื้อติ
ไปกินแล้ว เพิ่นก็ย่างไปซื้อสี่แยก
อืม อ๋อย่างไปซื้อ
ไปซื้อแล้วยังบ่ได้กลับมาซ้ำ
เอาเอา
เจ้าของนั่นถือรถชนตายซ้ำบ่ได้กินเหล้าสี่สิบ
อ๋อ้
โอ
ตายก็มองแม้สี่แยกแม้
โอ้ถูกตำตายอยู่สี่แยก
คือตำตายสี่แยก
โอ้
ตายแล้วบ่ได้กินฮอดเขาซ้ำเด้
เออ
มีหยังแล่นไปเบิ่งเที่ยวตาย
โอ
เออ
ไปเบิ่งตาย
้
ยังเกาะยังเกาะตามใจ
บัดนี้มือนั่นไปลูบหน้าคนที่ว่าหมู่นั่นตายแล้วนะ
อืม อืม เออ
อ่า
เอามือไปลูบเขาตาเขาน่ะบ่หลับเนาะ
อืม
โอ้
ก็เลยว่าเจ้าของนี่ฆ่าหมู่ตายซะดอก
อืม
ในในฝันบ่ยาย
ในฝัน
ว่าก็ถือรถตามใจสิ
อืม
ถึงรถตำตาย
ไอ้ยา
อืม
รถไปส้นที่สี่แยกแม่ซื้อเหล้าสี่สิบเพิ่นให้มากินทำได้
อืม
โอ
อืม้
ว้ายอันนั้นให้ไปซื้อเหล้ายกๆอยู่ได้สิไปตายว่าซั่นรถส้นตายว่าซั่นเขาว่า
อืม
เออ
ก็พา พากันแล่นไปเบิ่งบัดนี้
อืม อืม
ว้าย
อ่า
หมูตายว่าซั่นว่า
อ
โอ
เออ้
ืม
ตายสี่แยก
อืม
เลือดลงมาเต็มเนาะ
บาดโธ่
ปาดโท
เลือดว่าเต็มมืออันเฮียงแหม่
ป
อืม
เออ
าดโทพี่น้องเอ้ย
เลือดน่ะเต็มมือเต็มทั้งเสือทั้งผาเป็นอัน
โอ
ของแม่เฮียงก็เต็มเลยล่ะ
้
อืม
เต็มเต็มตัวมีเหี้ยงเลยบ่เลือดน่ะ
เต็มโตเลยเลือดน่ะ
อืม
อุ้ยยะ
โอ
ก็ว่าหมู่นั่นสิรถชนเนาะก็ไหน้ำหมู่ว่ามาฆ่าหมู่ตาย
้
อืม
ย้อนเลี้ยงหมู
ก็เป็นนอนเฮียงนี่ล่ะเป็นนอนเฮานี่ล่ะเฮ้ยเสี่ยวก็เลยว่าสิ
อืม
ตัวจังได้ตายก็เลยว่าสิ
อืม
อืม
เออ
ทั้งเมียเราว่าบ่ได้เกี่ยวกันดอกก็บ่ได้เกี่ยวเพิ่นว่า
อ่า
เออ
เขาขอตัวกินซื่อๆมันมาซื้อเองมันเพิ่นว่าเมียเพิ่นว่า
อ่าอ่าอ่า
อืม
ตัวบ่ได้ฆ่าเพิ่นนะมันมาตายกรรมของมันเพิ่นว่า
อ
อ๋อ
ผู้เมียนั่นว่า
ืม
อืม
ครับผม
ตัวบ่ได้ฆ่าดอกเพิ่นว่า
อืม
อ่า
มันยาวขอตัวมันกรรมของมันมาตายเพิ่นว่ามันคือขาดทำ
อืม
อ๋อ
นี่เพิ่นว่า
อือฮึ
ผู้เมียเพิ่นว่า
ไอ้
อืม
เสี่ยวน่ะ
ยา
เสี่ยวมีหญิงน่ะ
อืม
อืม
บัดนี้ผัวเพิ่นตายแล้ว ก็เลย โทรไปมื้อเช้านี่เนาะ
เอา
ครับผม
บ่แต่ถามก่อนว่าตายแล้วนี่ได้เอาใส่โลงใส่หยังบ่นี่คือมันตายแล้วก็แล้วเลย
ตายแล้วก็ตายอยู่หั่นตำรวจก็มาเต็มเนาะ
โอ
เด้
้
ตำรวจก็มา มาสี่แยกนะมาเต็มก็ตำรวจมา อันนั้นสำนักสูตรอิหยังของเขามาจันนั่นล่ะ
อ่าอ่า
ในฝันในฝันน่ะ
เออ เออ
ได้ฝันว่าตำรวจน่ะมาหลายหลายก็เลยว่าเขาสิมาจับข่อยบ่
เออ
อืม
อันเขาก็สิมาจับมาจับมันทั้งเมียมันน่ะว่า บ่ให้จับดอกมาตายอย่างนั้นว่าซั่นว่า
อ่า
ไอ้
เมีย
อ่า
ยาตำรวจจะจับไม่เหี้ยงพี่น้อง
มันน่ะว่า
เออ
อืม
สิจับไม่เฮี้ยงมันสิจับแล้ว มีเฮี้ยงก็เอามาจับก็มาจับก็แล้วสิมาฆ่าคนตายนั่นมามาจากกรุงเทพก็สิมาฆ่าคนตายว่าซั่นว่า
เออ
เออ
ทั้งเมียเพิ่นนั่นว่า อันนั้นบ่ให้จับดอก มันตายเองมันเพิ่นว่าจังซี่
อืม
อืม
บ่ให้จับบ่ให้จับเพิ่นว่า
อืม
จับมาก็จับเฮ้ยว่าซั่นว่า
อืม
เฮามาฆ่าผัวตัวตายก็เลยว่าเฮาบาปก็เลยว่าสิ
อายุ
อืม
เฮาบาป
อายุเพิ่นหลายปานใดยายเฮียง
อืม
อายุบ่
ครับ
มื้อเช้านี่โทรไปบ้านเนาะ
อืม
ครับผม
โทรไปก็เลยว่าถาม
อืม
อันคนชื่อต้อยนั่นล่ะ
อืม
ผู้จักกันน่ะพี่น้องน่ะ
อืม
อ่า
โทรถามว่าไปถามมันอายุให้แน่เด้อ
อืม
อืม
เขาก็ว่า
ครับผม
เขาก็แค่เผาอยู่เขาเลยไม่ให้ไปถามให้เนาะก็เลย
อืม
ก็ว่ามาสิไปถามมันก็เลยว่าเบอร์โทรตัวนี้บ่
อืม
ก็เลยบ่ดีละก็เลยว่าสิ ไปถามให้ก็โทรมาบอก
อืม
อายุนั้นหกสิบสี่ปี
โอ้
หกสิบสี่
โอ้
หกสิบสี่ปี
อายุหกสิบสี่ปี
ไอ้ยา
แม่น
โอ้โห
อายุคนตายน่ะบ่แม่
อายุคนตายหกสิบสี่ปี
อ่า
เอ้าแล้วบัดไม่เฮี้ยงกันสิตีเป็นเลขนี่คืออั่นว่าไปตายอยู่สี่สี่แยกนี่ไม่เฮี้ยงตีเป็นตัวใดก่อน
อืม
ตีเป็นตัวใดบ่
อืม
หกสี่ศูนย์เด้ตี
โอ
โอ้้
หกสี่ศูนย์
อ่า
อันที่ว่าคนตายอยู่หาแยกเอ่ออยู่สี่แยกกันนะ
ตีหกสี่ศูนย์ สี่แยกกับ
อืม
กับเพิ่นก็อายุหกสิบสี่บ่
ครับผม
เออ
ตายมันก็ตายก็ศูนย์ก็หกสี่ศูนย์ไปติ
อ่า
โอ้
โอ้พี่น้อง
อืม
ตายค่าสี่แยกเลย
ตายหกสี่ศูนย์เด้อ
หกสี่ศูนย์สี่สี่หกศูนย์แม่นซั่น
แม่ สี่ศูนย์
เออ
ศูนย์หกก็ว่าไปติ
เออ
อ่า
แต่ว่าไม่เฮี้ยงว่าตีเป็นหกสี่ศูนย์บ่
หกสี่ศูนย์
แขนเป็นแขนเลยพี่
อ่า
เออ
น้องขาดปัดเลย
แต่ที่แน่ๆคนที่ตายอายุหกสิบสี่ปีนะแม่เนาะ
สิบสี่ปี
นั่น
โอ
ตายเลือดไหลเต็มเลือดนะว่าเต็มไม่เหี้ยง
คน้
โอ
เต็ม
ปาดโถพี่น้อง
้
เต็มหมด
เอ้ย
เต็มน้ำโตน้ำหยังสิโศกไงอีกกับบ่จัก
เอ้าฝันว่าตำรวจเขาสิจับพ่อแม่นบ่นี่
แม่น นึกว่าสิโศกไงอีกแล้วกันจังซี่
อืม เออแม่นอีหลีงวดก่อน
อ่า
เออ
แม่เฮียงกับฝันว่าตำรวจไล่จับหาคนน่ะนะ
โอ
อืม
คน้ตาย
ถูกจับ
ก็ฟันว่าตำรวจเลยจับนี่เขาก็มาเต็มเลยเด้
เออ
อ่า
เต็มสี่แยกเลยเด้
เออ
ตำรวจนั่นว่าเต็มเลยสิมาจับมีเหี้ยง
ปาดโทษพี่น้อง
อืม
มาจับแล้ววันนี้ ก็ว่าอ้าวจับก็จับข่อยจับไปโลดว่าซั่นว่า
อืม
อ่า
ข่อยมาฆ่าคนตายแล้วว่าซั่นว่า
อ
เอ
<laughs> ความฝันแหม
ื
ออืม
ก็บ่ย้านได้ว่าเจ้าของแบบ
ม
เออว่าเจ้าของเงิน
มีคนโทรหาพี่โทรหาอีกแล้วถามหาเติม
เออ
อืม
อันนี้มันนี้ก็เลยว่า
อืม
จับก็จับข่อยไปซะก็เลยว่าสิ
เออ เออ
ก็ว่า เมียเพิ่นบ่ต้องบ่ต้องเพิ่นน่ะมาให้จับมาให้จับเพิ่นว่า
เออ เออ
จับมาเลยเฮ้ยจับมาอันจับไปโลดก็เลยว่าสิก็เลยยกมือให้เขาจับเนาะ
เออ โอ
อืม้
จับไปแล้วก็ว่าเจ้าของมันไปโรงพักเด้
อืม
ไปโรงพักแล้วมีมีผู้ชาย
อืม
มีผู้ชายนั่นล่ะ
อืม
อันไปไทยออกเพิ่นว่า
อืม
อืม
ไปไทยมีเหี้ยงออกเนาะ
อืม
อืม
โอ้ไปไทยออกแล้ว
ไปออกแล้วไทยออกแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
อืม
มาให้เขาดอกมันนั่งถึงบ่ทันถึงมือให้ถึงมือก่อนจะให้เขาเพิ่นว่า
โอ้ เออ
จะให้เขาไปอยู่นำคุกนั่นล่ะเพิ่นว่าให้มันถึงมือก่อนเพิ่นว่า
เออ โอ้
มันยังมันถึงมือได้นี่เพิ่นว่า
อ๋อมันบ่ทันได้ถึงวันที่สิบหกติ
โอ้แล้ว
<laughs>
ให้ถึงมือก่อนเพิ่นว่า
เออ
เออ
จังสิให้เขาเพิ่นว่า
โอ
เออ
เอาเขาไปโลดก็เลยว่าสิเขาไป
้
เออ
โลดก็สิเขาก็เลยว่าข่อยขาวคนตายก็บาปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าพวกฝันนั่น
เออ
อืม
แหม
เออ
อืมเอาง่ายๆมา
เออ
เอาง่ายๆมามีแค่ตีออกมาเป็นเลขสามตัวคือหกสี่ศูนย์มันมา
หกสี่ศูนย์
สองตัวก็สิเป็นอายุของไอ้ไอ้ไอ้คนตายนะอายุหกสิบสี่
แม่น
หวยมาตรง
อืม
หกสี่หกสี่กับสี่ศูนย์ไปติ
กันจ้ะพี่น้อง
เออ
เออ
อืม
อ่าตัดสองตัวก็ที่มีหกศูนย์สี่ศูนย์
อืม
หกสี่ส่วนตัวเนาะ
แม่น
หกสี่
อืม
มันบ่หลายตัว
กลับหัวขึ้นหัวลงไปติ
เออเอาหัวขึ้นหัวลงหอนตัวขั้นแม่นนั่นนั่นก็ได้อันนี้คือความฝันของแม่เฮียงฝัน
อื ม
แต่ว่างวดนั้นก็ฟันตำรวจจับเนาะ
ตำรวจจับอีกแล้วแม่เนาะโอ
ครับผม
้เออ
พอไว้ก็ว่าเจ้าสิโชคใหญ่แล้วนี่ว่าซั่นว่าเห็นงูว่าซั่นว่า
อื
เออ
ม
อืมฝันเห็น
โชคใหญ่คือว่าอีหลีล่ะ
อืม
อืม
เห็นงูได้เลยโชคนั่นล่ะ
เออ
เออ
อืมงวดวงหันก็เห็นว่าคักๆกันแน่จนล้านแตก
งวดนี้ก็สิบ่บักอ่าสองเท่า
เออ ห้วยงวดนี้ก็สิบ่ละโอ้สองเท่าคนแล้วงวดนี้
คือฝันดีต่องวดแล้ว
เออ
เออ
มันบ่หลายตัวเนาะมีแห้งเนาะ
ที่
อืม
ฝันดีเด้อฝันดี
เนี่ย
อืมเออฝันดีแต่ว่าก็ไม่เฮี้ยงก็ได้ซื้อไว้แล้วบ่ลอตเตอรี่
เด้อ โอ้ยมันถือมันได้ไม่มันมา
โอ้
เออแต่จะคันซื้อ
<laughs>
เออโอ้ลอตเตอรี่พัดออกมาขาย
เออ อ่าผู้เปิดฝัน
เออ คันบอกไปซื้อน้ำบ่อนั่น
เออ
เออ
ไอ้ยา
เออ
เออ
บอกไปซื้อน้ำบ่อนั่นแล้วว่า
เออ
เออ
ซื้อแล้วเนาะบ่ซื้อจังไดเนาะอืม
เออ
อืม เออ
ทั้งเงินทั้งดาอยู่ได
เออ
อ่า
บอกไปสิซื้อน้ำบอดิ
เออซื้อบอกซื้อน้ำบ่
ไปหาได้ลอตเตอรี่นี่ดิ
อืม
อ่า
<laughs>
ซื้ออยู่ดอกอืมซื้ออยู่ดอกงวดงวด
ไม่แห้งฟันไม่แห้งฟันขาดปัดมาพี่น้องหกสี่ศูนย์เม็ดเดียวแข่งกัน
งวดนี้เสียวนะไม่เฮี้ยงคักๆแล้วงวดนี้
ตัวเดียว
อ่า
อ่าตัวเดียว
แล้วสองตัวแค่นั้นเนาะซื้อไปซื้อมาเนาะ
อืม
เออ เอาคือส่งกันเอากลับหัวไว้หลายแถวบ่ทันได้ฮอดโค้งสุดท้ายก็ได้
อืม
เออมีคนโทรหามีที่โทรหาหลายเด้อสิรับแค่นี้ก่อนเด้อ
กลับเอา
ครับ
เอา
อืม
สวัสดีครับขอบคุณขอบคุณไม่แห้งครับพี่น้อง
เอาเอาสนะเอาเอาครับผมเอาเอาเอาอันนี้
เอฟ ซีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
ับ
อันนี้คือตัวเลข
อืม
โทรแต่รับจะสายใหม่เนาะ
ของไม่เฮี้ยง โอ้
ครับโอ้
รับสายจนสายใหม่ครับพี่
รับสายไม่ว่าธรรมดา
อืม
ครับผม
เลยพี่น้อง
โทรมาแล้วรับเขานี่นี่
อืม อ
เออเอาให้ไม่เฮี้ยงมันก็มีธุระ
ืม
เอฟ ซี ก็โทรหาคนหลายคนเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้าแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ
จ้าจะเอา
รับสายใหม่พี่น้องเอฟ ซีเรารับจน
เอาขอบคุณ
ครับผม
สายใหม่
ขอบคุณแม่เฮียงคนหลายๆพี่น้อง
ครับผมในเบื้องต้นเนาะครับเนาะเพิ่งต่องวด
อ่า
อ่า
ไม่เฮี้ยงเพิ่นก็ฝันแล้วครับอืม
อ่า
นี่
อืม
ไม่เฮี้ยงเพิ่นก็ฝันแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยายไปซื้อหรอกครับถ้าเพิ่นความฝันเพิ่นก็คือหกสี่ศูนย์ตัวเดียวกับ
อืม
เม็ดเดียวแข่งกัน
หกสี่
อืม
แม่น
นะครับเนาะอันนี้มายายออกกันหลายๆที่จริงแล้วก็ยายไว้แค่ก้อนว่าอะไรยาน
อ่า
เอฟ ซี ลืม
ย้ายไปก่อนละ
วันว่าคนอายุหกสิบสี่ปีตายพี่น้อง
เออ
ตายอยู่กลางสี่แยก
อืม
งานงานไปซื้อสี่สิบดีกี
แมน
รถตามตายก่อน
เออ
หันไปทำไง
เนาะ
เออไปซื้อบักซี่สิบ
อ่า
อืม
ที่นี่เนี่ยพี่น้อง
เป็นเหตุบักซี่สิบเนี่ย
ครับผมสี่สิบเป็นเหตุ
เอาง่ายๆว่าในฝันนั่น
เออ
ฝันว่ามาขอเงินไปซื้อเหล้าดิ
อ่า
อืม
วันนี้ไปถึงรถตามใจดิ
เอาเมียบ้านดิ
เออ
คนเมียบ้านไทยกรุงเทพไหมไม่
เออ
โอ
แห้งไหม
แม่น
้
คนเมียบ้านไปพ่อหมูอยู่บ้าน
เออ
โอ้
หมูเอ้ยขอกินเหล้าด้วยหมูจบป่ะเออหน้าบ้านเฮามันเป็นจังสั้น
เออเซียวมาแล้ววะที่
แม่นแม่นแม่นพี่น้องแม่น
เอออืม
เออเพิ่นก็ได้ให้ไปพี่น้อง
เออ
นี่ละต้นเหตุ
ให้หกสิบบาท
ให้หกสิบบาท
ไปซื้อบักซี่สิบ
อ่า
บักซี่สิบเลยเป็นเหตุ
<laughs> อ่า
ตายท่าสี่แยก
ตายคอหล่อ
เออ
คนไปซื้อหันกอายุหกสิบสี่ปีบัดนี้
เออ
มันบ่เจาะกันแท้
อ่า
อืม
ความหมาย
เป็นเป็นที่มาของหกพอหันมาที่จังหวัดนะ
เอาเอาเอาเออ
เป็นที่มาของหกสี่ศูนย์
อืม
เออ
เออ
แต่ว่าเลขเราใหายมาหกสี่ศูนย์กับหกสี่อะไรพี่น้อง
อ่า
เออให้มาแค่นั้นหนึ่ง
แต่ว่าเขามาใหญ่ลงไว้ยันพี่น้องลืมไปแล้วนะ
อืม
เออ
จับหน้าจอเลยพี่น้องเด้อ
อ่ะขอบคุณขอบคุณไม่แห้งครับขอบคุณขอบคุณพ่อ
ครับผม
อืม
ผู้เฒ่านั่นพี่น้อง
ครับผม
ผู้เฒ่าถือกระดาษให้
ครับปวดแขนแล้วครับ
อืม
ผู้ใดเมตตากับข้าปวดแขนนี่
อืม อืม
เอาครับ เอฟ ซี ครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะให้โชคให้มาน้ำไม่เฮี้ยงครับผม
อืม อืมอ่าครับผมเนาะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ